สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบๆกับอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมมี ถาดพิเศษนะคะ ที่จะมาชิมสู่ทุกคนนะคะ ก็คือ พิซซ่าหน้าส้มตำนั่นเองนะคะป้าดโถฟังแต่ซื้อก็เป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะเนาะเป็นตาแซ่บตานัวนะคะส้มตำปลาร้านัวๆเลยนะคะจี๊ดจ๊าดแซ่บนัวถูกปากคนไทยนะคะ นี่นะคะ ชมใกล้ๆเลยนะคะนี่ค่ะ ส้มตำนะส้มตำปลาร้านะคะ เอามาทำพิซซ่าหน้าส้มตำปลาร้านะ มีชีสน้ำด้วยค่ะนี่สีขาวๆนี่ชีสนะคะ เดี๋ยวอ่าเย็นแล้วก็สิ <coughs> ไม่ค่อยยืดเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันได้เลยค่ะเนาะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ทำเองนะนี่ทำเองกับมือเลยนะเนี่ย นี่ค่ะมาชิมน้ำกันจ้า อืมชิ้นแรก แซ่บนัวแน่นอน อืม อืม จุ ใส่ชีสด้วยป้าดแซ่บค่ะ อืม ส่วนสีได้ทายชีสก็เลยเย็นก่อนนะคะ อืม อืม ยิบยิบค่ะยิบ อืม อืม ยิบจ้ะยิบ พิซซ่าหน้าส้มตำปลาร้า เผ็ดเลยบัดเนี่ย อืม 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 แบบนี้จังสิคัก อืม ถูกปาก รสแซ่บ อืม อืมล้น อืม อืมเผ็ดจ้ะ พริกกำมือหนึ่งเพิ่นเด้อค่ะนี่เด้อ ชมใกล้ๆ มีชีสน้ำจากขาวๆนี่ชีส อืม <coughs> อืม มีชีสขาวๆนะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก <coughs> เอาเสียงหาย <coughs> ขอโทษขออภัยนะ เผ็ดมากนะเสียงหายหรอค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยาก กะตำส้มตำขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอามาใส่บนแป้ง แป้งพิซซ่านะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบแค่นั้นค่ะ เอาเอาชีสโรยข้างบนนะคะ อืม เผ็ด แซ่บ งับเข้าไปอีก อืม <laughs> อืม ยั่ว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 นะพิซซ่าหน้าส้มตำ อืม อืม โอ้ย น้ำมูกไหล อืม แซ่บมาก เอาลมมา อืมเข้ากันอยู่ได้จ้ะ แซ่บอยู่ อืม เหลือสองสองชิ้นแล้ว อืมตอนพริก อืม อือแซ่บนัวปลาร้านัวนัวส้มตำ บนพิซซ่าก็กลายเป็นพิซซ่าหน้าส้มตำปลาร้า เผ็ด ขอดื่มน้ำแป๊บนึง ยิ่งดื่มน้ำเย็นยิ่งเผ็ด อืม อืมทำไมเผ็ดอย่างเงี้ย อืม ชิ้นสุดท้ายแล้ว อืม ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ พิซซ่าหน้าส้มตำปลาร้า อืมเผ็ดแห้ง อืม แซ่บ อาหารฝรั่ง กับอาหารอีสานไปนำกันได้ พริกแพงเห็ด อืม เผ็ด น้ำตาไหลอ่ะ อืม อืม อืมน้ำตาไหล <laughs> น้ำตาหงหน่วย เผ็ดนะคะเผ็ด เพราะว่า ส้มตำเราต้องทำให้มันรสแซ่บ เผ็ดจี๊ดจ๊าด ถึงใจถึงทรวง แสบทรวง <laughs> ขอบคุณคือเก่าคือเดิมขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ ทุกเม่นทุกไลค์นะคะ คันอยากแชร์ก็แชร์ได้เด้อจ้าเด้อนะคะแชร์นำเลยเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำๆด้านบนสุดนะคะเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆจากอ้อมๆนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะมาชิม พิซซ่าส้มตำปลาร้านัวๆนะคะ แซ่บแซ่บถึงใจเลยแซ่บอีหลีแซ่บจนน้ำตาร่วงนะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะกับอ้อมๆนะคะว่าสิพามาชิมอีหยังเนาะ หรือว่าสิพาไปเที่ยวหยังเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อเด้อนะคะเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ บ่ไหวแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆสวัสดีค่ะ